ปลูกมาได้2อาทิตย์แล้วครับ ตั้งแต่วันแรกเลยครับประทับใจมากครับ ประทับใจในบริการที่นี่มาก ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆกับคนรู้จักเนี่ยให้มาใช้คลินิกที่นี่ เพราะบริการเขายอดเยี่ยมสุดยอดประทับใจมากครับ
เกษา Total Hair Solution
ผมชื่อภูมินทร์มณีโชติครับ ผมอายุ 63 ปี ผมอยู่ที่สหรัฐนะครับ อาชีพของผมก็เป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ตอนนี้เพิ่งเกษียณ ก็หลายปีมาแล้วเริ่มผมบางขึ้น เพราะตอนเป็นหนุ่มๆ เป็นวัยรุ่น ไว้ผมยาวผมหนา แต่ระยะ 10 ปี 15 ปี เริ่มสังเกตว่าผมบางขึ้น ศีรษะข้างหน้าเริ่ม <laughs> เถิกหน่อย ผมชอบเล่นดนตรี เวลาไปเล่นบนเวทีอะไรนี้ก็อยากให้มันดูดีหน่อย ให้มีผม อยากให้มันดูอายุน้อยขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้ เพราะว่าไปเห็น result ของ YouTube วิดีโอของ Facebook ก็รู้สึกว่าประทับใจในผลงานของเขาก็เลยติดต่อมาที่คลินิกนี้แล้วก็ได้คุยกับคุณหมอผ่าน FaceTime นะครับ คุณหมอเขาก็ใจดีให้ข้อมูลมาได้ครบถ้วนเลย เลยตัดสินใจคลินิกนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ ใช้เทคนิค NNN ครับ ผมจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็มันจะดูแน่นหนามากกว่าเทคนิคอื่น
NNN Signature by เกษา
ปลูกมาได้2อาทิตย์แล้วครับ วันนี้ก็นัดมาแกะสะเก็ดแผลมาสระผมแล้วก็มาเช็ค follow up นะครับ 2 อาทิตย์ ตั้งแต่วันแรกเลยครับประทับใจมากครับ บริการดีมาก พนักงานอัธยาศัยดี เรียบร้อย คุณหมออธิบายทุกอย่างขั้นตอนอย่างถี่ถ้วนเลยครับ ทุกอย่างครับประทับใจมากเลยครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆกับคนรู้จักเนี่ยให้มาใช้คลินิกที่นี่ เพราะบริการเขายอดเยี่ยมสุดยอดประทับใจมากครับ
เกษา Total Hair Solution